เอ๋ปารีณาพลีชีพนะครับเพื่อรัฐบาลเธอทำได้ทุกอย่างครับปารีณานะครับขอเสนอร่อนหนังสือ 10 อันดับเลวที่สุดในประเทศถึงทักษิณแน่นอนนะครับเมื่อวันที่ 18 เมษายนนะครับปารีณาไกรคุปต์นะครับได้โพสต์ Facebook ถึงกรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเตรียมทำหนังสือถึงมหาเศรษฐี 20 อันดับที่รวยที่สุดในประเทศไทยนะครับเพื่อขอความช่วยเหลือในการช่วยแก้ไขปัญหาโควิด -19 นะครับโดยเอ๋ปารีณานะครับระบุว่าเห็นหลายท่านเนี่ยเรียกร้องในโซเชียลนะครับให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยร่อนหนังสือไปถึงมหาเศรษฐีที่รวยที่สุด 20 อันดับแรกของไทยนะครับเพราะถ้าร่อนหนังสือถึงเศรษฐีที่รวยที่สุด 10 อันดับแรกนะครับจะไม่มีทักษิณแน่นอนนะครับซึ่งเรื่องนี้แก้ไขไม่ยากนะคุณปารีณาเนี่ยเขาเสนอว่าให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยร่อนหนังสือถึง 10 อันดับคนเลวที่สุดในประเทศรับรองเนี่ยมีทักษิณติดอันดับแน่นอนนะครับหลังจากที่ชาวโซเชียลนะครับติดแฮชแท็กกันแบบว่าติดเทรนด์ทวิตเตอร์ไปเรียบร้อยนะสำหรับรัฐบาลขอทานนะครับหลังจากรัฐบาลเนี่ยออกมาขอความช่วยเหลือจากเศรษฐี 20 อันดับแรกของไทยนะและแว่วๆว่าน่าจะมีแม่ของธนาธรเนี่ยติดอันดับโผไปด้วยนะนี้ก็ต้องรอการยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับแต่เอ๋เนี่ยไม่รอช้านะครับเอ๋ก็พลีชีพนะครับเพื่อรัฐบาลเนี่ยเธอยอมทำทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องไหนเนี่ยเธอจะออกมาปกป้องโดยชนิดที่แบบว่าสุดลิ่มทิ่มประตูกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเอ๋ปารีณานะทุกเรื่องเธอจะมีติดเทรนด์อยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับเรื่องนี้นะเธอก็ไม่รอช้านะ เพื่อเอาใจรัฐบาลลุงตู่นะครับก็มีความคิดเห็นอย่างไรนะครับก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับก่อนจบคลิปใครที่ยังไม่กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งก็สามารถกดรับฟังข่าวสารทางช่องของเราได้นะครับแล้วกลับมาพบกับการอัปเดตข่าวได้ที่นี่ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ